สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอข่าวสารต่างประเทศกันต่อครับ หลังจากที่รัสเซียได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบศักยภาพการโจมตีทางนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ทั้งทางบก ทางอากาศ และทางทะเลครับ จากการเปิดเผยของวังเครมลินในวันพุธที่ ยี่สิบห้า การสำแดงสรรพกำลังครั้งนี้ ซึ่งประจวบเหมาะกับการที่มอสโกเพิกถอนสัตยาบันรับรองสนธิสัญญา ห้ามทดสอบนิวเคลียร์อันสำคัญฉบับหนึ่งครับ จากการฝึกซ้อมครั้งนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยิงทดสอบขีปนาวุธจากไซโลทางภาคพื้นแห่งหนึ่งครับ รวมถึงจากเรือดำน้ำและเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล เกิดขึ้นในขณะที่มอสโกกำลังทำสงครามกับยูเครน โดยที่ชาติตะวันตกให้การสนับสนุนอาวุธครับ ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่วิกฤตขีปนาวุธคิวบาปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ทางรัสเซียซึ่งเป็นชาติที่มีคลังแสงนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในการถอนสัตยาบันรับรองสนธิสัญญาห้ามทดสอบนิวเคลียร์ฉบับหนึ่ง หลังจากที่สหรัฐ ยังไม่ให้สัตยาบันรับรองสนธิสัญญาดังกล่าวครับ วยาเชฟลาฟโวโลคิน ประธานสภาดูมา หรือสภาผู้แทนราษฎรของรัสเซีย ได้ระบุเมื่อช่วงเดือน ที่ผ่านมาว่า ในขณะที่รัสเซีย ได้ให้สัตยาบัน ต่อสนธิสัญญาฉบับนี้ตั้งแต่ปี สองพัน สหรัฐยังคงนิ่งเฉย อยู่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าทัศนคติที่ไร้ความผิดรับผิดชอบของสหรัฐ ต่อความมั่นคงของโลก การยิงทดสอบในทางปฏิบัติ ขีปนาวุธแบบทิ้งตัวและขีปนาวุธร่อน เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมครับ รัสเซีย ยังได้ระบุในถ้อยแถลงเกี่ยวกับการซ้อมรบทางนิวเคลียร์ ภาพข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของรัสเซีย ได้พบเห็นเซอร์เกย์ ไซคู รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียกำลังรายงานการซ้อมรบแก่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผ่านทางวิดีโอลิงก์ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการฝึกซ้อมโจมตีนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ตอบโต้การโจมตีทางนิวเคลียร์ของผู้รุกราน ถ้อยแถลงของรัสเซียยังได้ระบุอีกว่า ขีปนาวุธข้ามทวีปยา ลูกหนึ่ง ลูกยิงออกจากฐานทดสอบใส่เป้าหมายในทางภาคตะวันออกไกลของรัสเซีย นอกจากนี้ ยังส่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำหนึ่ง ได้ยิงขีปนาวุธขึ้นจากทะเลเบเรนส์ และเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลโต เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ได้ทดสอบยิงขีปนาวุธร่อนจากทางอากาศครับ แน่นอนว่า ในกรณีต่างๆเหล่านี้เป็นการทดสอบระดับความพร้อมของเจ้าหน้าที่บัญชาการทางทหารและศักยภาพของเจ้าหน้าที่ระดับสูงและเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการในการจัดระบบกองกำลังที่อยู่ใต้ บังคับบัญชา ถ้อยแถลงยังได้ระบุอีกว่า ภาระหน้าที่ต่างๆรวมถึงการวางแผน ไว้ระหว่างการฝึกซ้อมครั้งนี้ ได้ประสบความสำเร็จโดยสมบูรณ์ครับ ก่อนหน้านี้รัสเซียเคยทำการซ้อมรบลักษณะดังกล่าว ในการทดสอบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสามเหล่านิวเคลียร์เป็นครั้งคราวครับ ในขณะที่สหรัฐเองก็ทำการทดสอบนิวเคลียร์อยู่เป็นประจำ รัสเซียยังเคยบอกว่าแม้จะเพิกถอนสัตยาบันไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นรัฐภาคีที่ร่วมลงนามและจะยังให้ความร่วมมือและสนธิสัญญา ว่าด้วยการห้ามทดสอบนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์ ซี ที บี ที ตลอดจนระบบเฝ้าระวังที่จะเตือนให้ทั่วโลกได้รับความรู้เมื่อมีการทดสอบนิวเคลียร์เกิดขึ้นครับ ในขณะที่รัสเซียบอกว่ารัสเซีย จะกลับมาทดสอบนิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อสหรัฐทำเช่นนั้นก่อน โดยระบุเหตุผลเดียวที่รัสเซียถอนสัตยาบันรับรอง ซี ที บี ที เพื่อดึงตัวเองกลับมาอยู่ในระนาบเดียวกับสหรัฐ ซึ่งลงนามแต่ไม่เคยให้สัตยาบันรับรองสนธิสัญญาฉบับนี้ครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะครับ